แล้วก็เอาไว้เลย
มาจ้า วันนี้เราขอเสนอเมนูต้มยำหมูชิ้นแซ่บๆ ไปดูกันเลยจ้า
วัตถุดิบเครื่องปรุงที่เราจะทำต้มยำหมูสูตรเข้มข้นกันนะครับวันนี้ ในส่วนนี้ผมสิมีเนื้อหมูและก็ลูกชิ้นหมูครับ มะนาว ผักชีต้นหอม น้ำปลา กุ้งแห้ง ถั่วลิสงคั่ว ผงชูรส น้ำตาล และก็พริกป่นครับ ในส่วนเครื่องต้มก็จะมีข่าตะไคร้หอมแดง มะเขือเทศ รากผักชี แล้วก็ซุปก้อน1ก้อนนะครับ แล้วก็จะมีกระเทียม กระเทียมนี่เราจะเอาไปโขลกแล้วก็เอาไปเจียวไว้โรยหน้านะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเห็ดนะครับ เอาเห็ดอะไรก็ได้นะครับ ไปจวดจาดครับ ลงมือเห็ดกันเลยครับ เจียวกระเทียมก่อนนะใกล้จะได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ <coughs> ตักออกก่อนนะครับ ตักแยกออกไปก่อนเรียบร้อยครับ มาขั้นตอนต่อไปเลยครับ เติมน้ำครับ จัก800มิลลิลิตรถึงลิตรหนึ่งนะครับ เอาเครื่องต้มมาลงไปนะครับ ข่าตะไคร้หอมแดง รากผักชี แล้วก็มะเขือเทศ เอาลงไปเลยครับ แบบรวดเร็วเลยครับ ซุปก้อนครับ วัตถุดิบแค่นี้ผมสิใส่บ่เบิดนะครับ ซุปก้อน ใส่แค่นี้พอ น้ำปลาครับ ใส่ไปเลยครับ ช้อนหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยปรุง น้ำตาลครับ ลงเลยครับ สักครึ่งช้อน ชูรสครับ ครึ่งช้อนพอ กะเอาเลยนะครับ เอาหมูลงเลยครับถ้ามีฟองอย่าลืมตักฟองนั่นครับ หมูเริ่มสุกได้ที่แล้วครับ เอาเห็ดลงเลยครับ แบบรวดเร็วเลยนะจ๊ะ <coughs> เห็ดเริ่มสุกแล้ว เอาผักลงเลยครับ ผักลงเลย กระเทียมครับ กระเทียมเจียว แล้วก็เอาไว้นิดนึงครับ จะเอาไว้โรยหน้า กุ้งแห้งครับ ใส่ลงไปเลย เกือบเบิดแล้ว พริกป่นครับ ความเผ็ดนี่ตามชอบเลยนะครับ คนให้เข้ากันครับ มีขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือบักนาว แล้วเราจะชิมรสชาติอีกรอบหนึ่ง ถั่วลิสงครับ ถั่วลิสงคั่วแล้วมาตำนะครับ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวชิมรสชาติ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ว่ามันจางหรือ มันจางบ่ มันจางสิได้เติมน้ำปลาอีกจักหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ ถ่ายครับ อย่าเปิดไฟแห้งนะครับ เดี๋ยวบักนาวมันสิเปลี่ยนรสชาติ มันสิกลายเป็นขม มะนาวหนึ่งลูก เรียบร้อยครับ ปิดไฟได้เลยครับ พร้อมรับประทานแล้ว ตักเลยครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาได้ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาได้ครับ ถ้าว่ามีเมนูเด็ดๆก็คอมเมนต์มาบอกกันนำนะครับ เดี๋ยวตักก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ พอดีเขามาเก็บขยะ <laughs> มากินข้าวนำกันครับทุกคน พอดี ชวบ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ ขอบคุณครับ เสียงแบ็คกราวด์พอดีเลย